โอเคครับลูกศิษย์ครับ เรามาเรียนสนทนาข้างๆเหล่าชื่อนี้ไปกับเหล่าชื่ออาลีบาบาไปด้วยกันนะฮะอย่าลืมนะสนทนานี้เหล่าชื่อเน้นฟังพูดอ่านโดยเฉพาะอักษรจีนพวกเราให้อ่านให้ได้จำให้ได้นะครับก่อนอื่นเลยเราชื่อจะอ่านหนึ่งรอบพวกเราฟัง ลองดูซิว่าอักษรจีนเหล่านี้เราจำได้หรือยัง昨天北京的天气怎么样？太热了。明天呢？明天天气怎么样？明天天气很好，不冷不热。นะคะโอเคทีนี้เรามาดูด้วยกันว่ามันแปลว่าอะไรบ้างแต่ละตัวนะครับรู้สึกครับอ่ะ好这里没关系啊。昨天แปลว่าอะไรรู้สึกครับอ่ะคำนี้อ่านว่า昨天昨天แปลว่าเมื่อวาน今天แปลว่าวันนี้明天แปลว่าพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ北京คือปักกิ่ง北京คือปักกิ่งนะคะ的คือของ天气คือสภาพอากาศนะรู้สึกทุกคนครับ天气คือสภาพอากาศ怎么样แปลว่าเป็นยังไงบ้างนะทั้งประโยคที่รวมด้วยกันแล้วแปลว่าสภาพอากาศของเมืองปักกิ่งในวันพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ好不好 B ตอบว่า太热了太จุดๆๆเลยแปลว่ามากๆหรือเกินไป热ซึ่งแปลว่าร้อน太热了ก็จะแปลว่ามันร้อนเกินไปมันร้อนมากเลยนะคะต่อไป A พูดว่า明天呢明天คือพรุ่งนี้今天คือวันนี้昨天ที่อยู่ข้างบนนี้แปลว่าเมื่อวาน明天呢แล้วพรุ่งนี้ล่ะอ่าแล้วพรุ่งนี้ล่ะ明天พรุ่งนี้天气คือสภาพอากาศ怎么样เป็นยังไงบ้างนะคะรู้สึกครับเพราะฉะนั้นแล้วสภาพอากาศในวันพรุ่งนี้ล่ะมันเป็นยังไงบ้างนะคะโอเค B ตอบว่า明天คือพรุ่งนี้นะฮะ天气คืออากาศ很好คือดีมากนะฮะ不冷ไม่หนาว不热ไม่ร้อนนะฮะก็คือสภาพอากาศในวันพรุ่งนี้เนี่ยดีมากเลยครับไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะคะ好不好同学们นะเป็นไงบ้างครับนะเอาโอเคทีนี้ เราไปจบแล้วทีนี้เรามาอ่านตามเราซื้อหนึ่งรอบนะแต่ตาของลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยช่วยจ้องอักษรจีนทุกตัวให้ได้นะฮะอ่าเพราะว่าเราซื้อฝึกอย่างนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยได้อักษรจีนไปด้วย เพราะอักษรจีนเนี่ยมันมีอ่ามันเป็นปัญหาใหญ่หลวงของสำหรับลูกศิษย์ที่หลายๆคนที่เรียนภาษาจีนถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นพยายามจ้องอักษรจีนเหล่านี้ไปด้วย ตัวไหนที่จำไม่ได้ พยายามดูมาหลายๆรอบนะคะมาพร้อม昨天北京的天气怎么样？太热了。明天呢？明天天气怎么样？明天天气很好，不冷不热。โอเคครับรู้สิครับฝากเรียนหลายๆรอบนะแล้วจนจำอักษรจีนเหล่านี้ให้ได้ทุกตัวนะครับถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อลูกศิษย์ฝากกดไลค์ให้เราชอาลีบาบาด้วยนะครับ